สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ทางจิ๊บก็ได้อยู่ที่สถาบันชาวพุทธนครราชสีมาตำบลจอหออำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งทางสถาบันชาวพุทธนครราชสีมาก็กำลังก่อสร้างอาคารประชุมนะคะ พระพรหมวชิระนายก 90 ปีนะคะ ค่ะและภายในสถาบันชาวพุทธนะคะ จะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตามรับชมว่ากำลังจะมีการก่อสร้างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในสถาบันชาวพุทธนครราชสีมาและไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณเจ้าหมู่เจ้าคณะเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพเจริญพร เจริญศรัทธาสัตบุรุษพุทธบริษัทญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่รักและนับถือทุกท่านอาตมาภาพพระครูวินัยธร สันติพงศ์สุจิตโตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ประธานสถาบันพัฒนาชาวพุทธนครราชสีมา วันนี้ จังหวัดนครราชสีมาของเราซึ่งเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ มี วัดที่เป็นอารามต่างๆอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาร่วม 2,800 วัด มีพระคุณเจ้า พระสงฆ์สามเณรร่วม 15,000 รูปซึ่งถือว่าเป็นขนาด ใหญ่ในประเทศไทยของเรา เรามีความประสงค์มีวัตถุประสงค์ที่จะต้องจัดการอบรมถวายความรู้พบปะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างพระคุณเจ้าด้วยกันเพื่อกิจการงานของคณะสงฆ์ ทำให้การที่จะจัดให้มีการประชุมขนาดใหญ่นั้นไม่มีสถานที่ที่สัปปายะไม่มีสถานที่ที่จะรองรับการประชุมขนาดใหญ่ตลอดจนถึงความสำคัญของวิชาพระพุทธศาสนา หลักศีลหลักธรรมที่วันนี้สถาบันสถานการศึกษาต่างๆได้ลดน้อยถอยลงหาสถานที่ที่จะจัดเป็นที่อบรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ของน้องๆหนูๆจากสถาบันการศึกษาต่างๆไม่ค่อยมีดังนั้นวันนี้สถาบันพัฒนาชาวพุทธนครราชสีมาภายใต้ธรณีสงฆ์ของวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิรศรีมาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาได้มีดำริที่จะสร้างอาคารประชุมขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนครราชสีมาขนาด 4,500 ตารางเมตร มีความกว้าง 50 ตารางเมตร มีความยาว 90 ตารางเมตร ซึ่งอาคารหลังนี้จะไม่มีเสาอยู่ตรงกลาง ฉะนั้นเราจะมีพื้นที่ ใช้สอย 4,500 ตารางเมตร เพื่อที่จะเป็นสถานที่จัดการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถวายองค์ความรู้ให้กับพระคุณเจ้าผู้จะเข้ามาดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ เจ้าหมู่ เจ้าคณะ ตลอดจนพระสงฆ์สามเณรทั่วไป ในจังหวัดนครราชสีมาเป็นเบื้องต้น จะเป็นสถานที่อบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องของหลักศีลหลักธรรมของน้องๆหนูๆจากสถาบันการศึกษาต่างๆ จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จะเป็นสถานที่ที่ญาติโยมจะสามารถเข้ามาใช้ชีวิต วิถีพุทธในทางพระพุทธศาสนาของเรา จะเป็นสถานที่ ที่เราจะจัดให้มีการดำรงรักษาเอาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมของพวกเราชาวโคราช ลูกหลานยะโมโคราชบ้านเอง จึงเป็นที่มาของการได้สร้างอาคาร หอประชุมสถาบันพัฒนาชาวพุทธนครราชสีมา ซึ่งทางสถาบันได้จัดให้มีการทอดพระป่า ทุกๆเดือนในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ซึ่ง เดือนนี้เป็นปฐมฤกษ์เป็นเดือนแรก เราจะทอดผ้าป่ามหากุศลในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ขอประชาสัมพันธ์กับอาราธนา นิมนต์กับประชาสัมพันธ์ฝากข่าวถึงพี่น้องข้าราชการพ่อค้าประชาชน พุทธศาสนิกชนที่รักและนับถือทุกท่าน มาร่วมกันเป็นกำลังใจในการก่อสร้างอาคารหอประชุมสถาบันพัฒนาชาวพุทธนครราชสีมา พระป่าประจำเดือนมิถุนายนในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปขอเจริญพร